ถ้าจะวัดการพัฒนาด้วยสายตาในยามค่ำคืน สิ่งที่วัดง่ายที่สุดคือการเข้าถึงไฟฟ้า วันนี้แอดจะพามาดู สิบเอ็ด ประเทศอาเซียน จากอดีตถึงปัจจุบัน เมื่อ สามสิบสาม ปีที่แล้วมาจนถึงปัจจุบัน อาเซียนประเทศไหนพัฒนาเรื่องการเข้าถึงไฟฟ้าได้เร็วที่สุด งั้นเราไปเริ่มจากประเทศไทย ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า หรือเมื่อ สามสิบสาม ปีที่แล้ว เมืองที่ไฟฟ้าส่องสว่างที่สุดของประเทศไทย คือกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รองลงมาจะเห็นบริเวณภาคตะวันออก เช่นชลบุรี ระยอง ส่วนภาคเหนือคือเชียงใหม่ ภาคอีสานคือนครราชสีมา ขอนแก่น อุดรอุบล และตามหัวเมืองจังหวัด ส่วนภาคใต้ก็จะเห็นเป็นแนวเส้นตรง ปี สองพันสิบ เริ่มมองเห็นแสงไฟตามท้องถนนที่เชื่อมต่อเมืองและจังหวัด และปี สองพันยี่สิบสี่ การเข้าถึงไฟฟ้าก็แทบจะทุกพื้นที่ของประเทศ ถ้าสังเกตจะเห็นรูปไฟเป็นแผนที่ประเทศไทยได้อย่างชัดเจน สปป.ลาว เมื่อ สามสิบสาม ปีก่อน การเข้าถึงไฟฟ้าของสปป.ลาว เราจะสามารถสังเกตเห็นได้ชัดนั่นก็คือนครหลวงเวียงจันทร์ และมีหัวเมืองใหญ่เช่นหลวงพระบางและปากเซ ปี สองพันสิบ บริเวณรอบนอกของนครหลวงเวียงจันทร์และหัวเมืองใหญ่เริ่มมีไฟฟ้าบริเวณรอบนอกและแขวงอื่นๆ และนี่คือล่าสุดของปี สองพันยี่สิบสี่ ประเทศต่อมา เมียนมา เมื่อ สามสิบสาม ปีที่แล้ว ที่เมียนมาเมืองหลวงคือย่างกุ้ง เป็นพื้นที่ที่ส่องสว่างมากที่สุด รองลงมาคือมันดาเลย์ โดยเราจะสามารถสังเกตเห็นไฟที่ส่องสว่างเป็นเส้นทางจากย่างกุ้งไปมันดาเลย์ ปี สองพันสิบ เมืองหลวงใหม่อย่างเนปิดอร์ก็เริ่มส่องสว่าง และนี่ก็คือภาพเปรียบเทียบพม่าเมื่อ สามสิบสาม ปีที่แล้วและปัจจุบัน ประเทศต่อมา กัมพูชา นี่คือแผนที่ยามค่ำคืนของกัมพูชาเมื่อ สามสิบสาม ปีที่แล้ว แสงสว่างที่เด่นสุดๆ คือกรุงพนมเปญ ปี สองพันสิบ เริ่มมีแสงสว่างบริเวณรอบนอกและสถานที่ท่องเที่ยว เช่นเมืองเสียมเรียบ พระศรีหนุ และปัจจุบันมีไฟฟ้าตามแนวถนนหลัก เช่นจากกรุงพนมเปญไปชายแดนเวียดนาม และจากกรุงพนมเปญไปเสียมเรียบ จากเสียมเรียบไปชายแดนไทย บริเวณปอยเปต และเมืองท่องเที่ยวอย่างสีหนุวิล ไฟฟ้าส่องสว่าง ส่วนพื้นที่บริเวณอื่นๆก็ตามที่เพื่อนๆเห็นเลย ฮึม ไม่รู้ว่าทางรัฐบาลจะเห็นความสำคัญของบริเวณชายแดนมากเกินไปหรือเปล่าครับท่าน ประเทศเวียดนาม บอกได้เลยว่าเวียดนามเป็นหนึ่งในประเทศที่โครงสร้างพื้นฐานพัฒนาไปพร้อมกับเศรษฐกิจไวสุดๆ เราจะเห็นแสงไฟจากเมืองหลวงคือกรุงฮานอย และเมืองรองอย่างโฮจิมินห์ซิตี้ ถัดมาปี สองพันสิบ เราจะเห็นไฟฟ้าและการเชื่อมต่อเมืองต่างๆ บริเวณชนบทและเมืองรอบนอก อย่างเมืองดานังก็มีแสงไฟเป็นวงกว้าง นั่นหมายถึงพื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจแหล่งใหม่ของเวียดนาม และภาพล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ แทบจะครอบคลุมทุกพื้นที่ของเวียดนาม ส่องสว่าง ถนนเมืองใหญ่เชื่อมต่อกัน เกิดการกระจายแหล่งท่องเที่ยว เศรษฐกิจ และเมืองรอบนอก ฟิลิปปินส์ เมื่อ สามสิบสาม ปีที่แล้ว แน่นอนว่าเมืองใหญ่อย่างกรุงมะนิลา เป็นจุดศูนย์กลางความเจริญ ปี สองพันสิบ เมืองท่องเที่ยวอย่างเซบู เริ่มได้รับความนิยมและความเจริญก็เข้าถึง บริเวณรอบนอกของมะนิลาก็ขยายตัวเร็วสุดๆ เนื่องจากการเพิ่มขึ้นและความหนาแน่นของประชากร และนี่คือภาพล่าสุดของฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่บริเวณชายฝั่งและสถานที่ท่องเที่ยวเมืองหลัก มาเลเซีย บอกก่อนเลยว่ามาเลเซียมีสองฝั่ง คือมาเลเซียตะวันออกและมาเลเซียตะวันตก เมื่อ สามสิบสาม ปีที่แล้ว กรุงกัวลาลัมเปอร์คือพื้นที่ที่ส่องสว่างมากที่สุด รองลงมาก็จะเป็นเกาะปีนัง ปี สองพันสิบ ไฟส่องสว่างเชื่อมต่อเมือง และเมืองยาโฮบารูที่ใกล้กับสิงคโปร์ขยายกว้างขึ้น และนี่คือภาพปัจจุบันของมาเลเซีย สิงคโปร์ นี่คือสิงคโปร์เมื่อ สามสิบสาม ปีที่แล้ว และนี่คือภาพสิงคโปร์ของปัจจุบัน เนื่องจากว่าสิงคโปร์เป็นเกาะที่มีพื้นที่ขนาดเล็ก เข้าถึงไฟฟ้าได้ง่าย อินโดนีเซีย เมื่อ สามสิบสาม ปีที่แล้ว เมืองหลวงอย่างกรุงจาการ์ตา และเมืองรอบนอกเข้าถึงไฟฟ้าได้สว่างที่สุด ปี สองพันสิบ เกิดการขยายตัวของไฟฟ้ารวมไปถึงเมืองใหญ่ อย่างสุราบายาและเกาะบาหลี เราจะสังเกตเห็นไฟฟ้าเชื่อมต่อกันระหว่างเมืองใหญ่ และนี่คือภาพล่าสุดของอินโดนีเซียยามค่ำคืน นี่คือบรูไนในอดีตเมื่อ สามสิบสาม ปีที่แล้ว และปัจจุบัน เนื่องจากว่าบรูไนเป็นประเทศที่มีขนาดเล็กการเข้าถึงไฟฟ้าไม่ยาก มาถึงประเทศน้องใหม่อย่างติมอร์เลสเต เมื่อ สามสิบสาม ปีที่แล้ว ติมอร์เลสเต เป็นจังหวัดหนึ่งของอินโดนีเซีย เราจะสังเกตเห็นดวงไฟแค่เมืองหลวงอย่างดีลี และเมืองหลัก ปี สองพันสิบ ผ่านมา สิบแปด ปี เราก็ยังสังเกตเห็นเมืองหลวง แต่ก็จะมีจุดไฟกระจายไปทั่ว และนี่คือจุดแสงสว่างของติมอร์เลสเตในปัจจุบัน ซึ่งการเข้าถึงไฟฟ้าอาจจะยังไม่มากเท่าไหร่ แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวเหล่านี้ เอาจริงๆแล้วมันดูเหมือนเรื่องไม่มีอะไรมาก แค่แสงไฟส่องสว่างยามค่ำคืน แต่ถ้าเราลองสังเกตดีๆ เพียงแค่ สามสิบ ปีเท่านั้น มันคือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของแต่ละประเทศ ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ อย่าลืมกดแชร์เรื่องราวเหล่านี้ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับสาระความรู้ด้วยนะ ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาทักทายและให้กำลังใจแอดไว้เสมอ และขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กด Donate Super Thanks มาให้แอดตลอด และเรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ